อยู่ในเรื่องของผู้ค้าประกันนะคะถ้าเกิดว่าผู้ค้าประกันเนี่ยถูกเจ้าหนี้ฟ้องร้องให้ชําระหนี้แล้วผู้ค้าประกันได้ชําระหนี้แทนลูกหนี้ไปแล้วผู้ค้าประกันมีสิทธิ์ที่จะไล่เบี้ยเอากับลูกหนี้ได้เต็มจานวนนะคะอันนี้ก็คือกรณีที่เป็นผู้ค้าประกันคนเดียวเข้าค้า,า, wa, าประกันผูกพันตนในกรณีที่ลูกหนี้ไม่ชาําระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้นะคะหากมีผู้ค้าประกันหลายคนเข้าค้าประกันในหนี้รายเดียวกัน ผู้ค้าประกันเหล่านั้นจะรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกันหากไม่กําหนดว่าแต่ละคนรับผิดวงเงินเท่าไ่ทุกคนจะต้องรับผิดเต็มจํานวนนะคะหมายความว่าตัวเจ้านี้สามารถเรียกให้ผู้ค้าประกันคนใดคนหนึ่งรับผิดได้หรือจะฟ้องร้องร่วมกันให้ทั้ง3าคนรับผิดร่วมกันก็ได้เพราะ3าคนนี้จะรับผิดในฐานเป็นลูกหนี้ร่วมกันยกตัวอย่างเช่นในเกู้ยืมเงินในดีหนึล้านบาทมี ในซีเลยในดีเข้าขำประกันในวงเงิน5 0 0 0 0นบาทอย่างนี้ในซีรลอในดีต้องรับผิดในนี่ร่วมกันจํานวน5,000 500, 0นบาทอีก5 0,000นบาทตัวเจ้าหนี้จะเรียกให้ใครรับผิดได้บ้างอันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้นะคะที่ต้องไปไล่เบีย้ยให้ลูกหนี้ชั้นต้นชนาระหนี้เพราะผู้ขำประกันจะรับผิดเท่าวงเงินที่ตนเป็นประกันไว้จํานวน5 0 0 0 0นบาทเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเมื่อใครที่ชําระหนี้แทนลูกหนี้ไปแล้วคนนั้นจะมีสิทธิไล่เบีย้ยเอากับลูกหนี้ได้นะคะอันนี้ก็คือกรณีที่เป็นผู้ค้าประกันหลายคนเข้าค้าประกันในหนี้รายเดียวกันนะคะต่อมากรณีที่ผู้ค้าประกันถึงแก่ความตายก่อนที่ลูกหนี้ผิดนัดแล้วใครจะเป็นคนมาชาระหนี้แทนเจ้าหนี้เดือดร้อนแน่นอนค่ะอันนี้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดว่าเมื่อบุคคลใดตายทรัพย์สินสิทธิ หน้าที่และความรับผิดจะตกแก่กองมรดกสู่ทายาทเจ้าหนี้สามารถที่จะฟ้องผู้จัดการมรรดกเพื่อบังคับตามสิทธิหน้าที่เรียกร้องของสัญญาค้ำประกันได้ทายาทจะต้องชำระหนี้ให้แก่เจา้าหนี้เนื่องจากว่ามีหนี้ตกแก่กองมรดกแต่อย่างไรก็ตามตัวทายาทเองจะไม่ต้องรับผิดเกินกว่าทรัพย์มระดกที่ตกทอดแก่ทายาท สรุปนะคะสัญญาคำประกันจะไม่ระงับไปเพราะการเสรียชีวิตของผู้คำประกันดังนั้นทายาตจะต้องเข้ามารับชำระหนี้แทนให้แก่เจ้าหนี้แต่ต้องรับผิดไม่เกินแก่กองมาดกที่ตกแก่ทายาต